ในโลกที่ภัยคุกคามทางอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขีปนาวุธที่สามารถตอบสนองได้อย่างยืดหยุ่นและแม่นยำจึงเป็นสิ่งจำเป็น และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่กำลังได้รับความสนใจในระดับโลก CAMM หรือ Common Anti-Air Modular Missile ซึ่งเป็นขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันถูกยกระดับทางด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพอย่างก้าวกระโดด CAMM คืออะไร CAMM เป็นขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยสหราชอาณาจักร มีเป้าหมายเพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศทั้งจากเครื่องบินรบ อาวุธปล่อยนำวิถีและอากาศยานไร้คนขับระบบนี้ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบพาหนะเคลื่อนที่ภาคพื้นดินและฐานยิงทางยุทธศาสตร์ จุดเด่นของ CAMM สองพันยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของ CAMM มีการปรับปรุงที่สำคัญหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์นำวิถีแบบ Active อาร์ เอฟ ที่ทำให้ขีปนาวุธสามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องอาศัยเรดาร์จากภายนอก นอกจากนี้ยังมีการใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มระยะยิงขึ้นไปถึง สี่สิบ กิโลเมตร โดยไม่ลดทอนความเร็วหรือความแม่นยำ อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการสื่อสารข้อมูลแบบดิจิทัลขั้นสูง ทำให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ตามคำสั่ง และประสานงานกับระบบเรดาร์หรือระบบควบคุมอัตโนมัติอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้งานจริงในสนามรบ CAMM ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพของอังกฤษ อิตาลีและนิวซีแลนด์ และมีแนวโน้มที่จะถูกนำเข้าประจำการในประเทศอื่น ๆ อีกหลายแห่งภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีรายงานว่ากองทัพเรือของหลายประเทศในยุโรปได้เลือกใช้ CAMM เป็นระบบหลักในการป้องกันภัยจากอากาศยานและขีปนาวุธนำวิถี ระบบนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์สามมิติและระบบควบคุมการยิงขั้นสูงทำให้สามารถยิงได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ซึ่งเหมาะกับการป้องกันการโจมตีแบบอิ่มตัว Saturation Attack CAMM กับความมั่นคงของภูมิภาคเอเชีย สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยระบบป้องกันภัยทางอากาศกำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญด้านความมั่นคง ขีปนาวุธ CAMM จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะสามารถปรับใช้งานได้กับระบบที่มีอยู่แล้ว และรองรับการอัปเกรดในอนาคต หากประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านเลือกใช้ CAMM ก็จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยจากทางอากาศ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามจากโดรนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงกำลังทวีความรุนแรงขึ้น อนาคตของ CAMM ในระยะยาว CAMM ยังมีศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระยะยิงการปรับปรุงระบบ เอ ไอ สำหรับการตัดสินใจอัตโนมัติ หรือแม้แต่การผนวกกับเทคโนโลยีป้องกันโดรนขั้นสูง ด้วยความสามารถเหล่านี้ CAMM สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่คือระบบที่พร้อมจะต่อกรกับภัยทางอากาศทุกรูปแบบในอนาคต สรุป CAMM สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสูงเหมาะสมกับการใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือตะวันออกเฉียงใต้ หากคุณสนใจเทคโนโลยีการทหารข่าวอาวุธ หรือระบบป้องกันภัยล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตาม The Bike Inspire และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีแบบนี้อีกในตอนต่อไป